สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดี เอฟ ซี วีระพลการช่างออนไลน์ทุกคนนะครับ วันนี้ก็ขอสวัสดีหลังกล้องเหมือนเดิมนะครับแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ชาวเมียนมา ชาวกัมพูชา แล้วก็ชาวสปป.ลาวแล้วก็พี่ๆเพื่อนๆชาวไทยทุกคนที่เป็น เอฟ ซี ผมนะครับ อยู่กับ Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า i LED นะครับลูกค้าจองคิวไว้หลายวันแล้ว นะครับ แอล อี ดี ตัวเกณฑ์แรกนะครับ ถ้าเป็นเกณฑ์สองเนี่ยมันจะเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะครับ รถสภาพนางฟ้าครับนางฟ้าเลยคันนี้ ลูกค้าได้มือสองมานะครับผมถามว่าเลขไมล์น็อกรอบหรือยังไม่น็อกรอบ ไมล์แท้ครับเขาบอกว่า น่าจะเป็นรถกอไมล์มาอยู่แล้วครับ กอไมล์มานะครับคันนี้ คลัตช์ลื่นนะครับตอนแรกผมก็เข้าใจว่าเป็นปีสองพันยี่สิบสาม นะครับ ผมไม่ผมรับงานไม่ละเอียดเองผมผิดเองเนี่ย ครับเดี๋ยวเรามาถอดดูนี่ครับเดี๋ยวพามาดูคันนี้ นี่ ตรงข้ามกับคันนี้เลยนะครับ ตรงข้ามตรงกันข้ามกับคันนี้มือสองสภาพนางฟ้าเหมือนกัน นะครับ คันนี้สองหมื่นกว่าโลนะครับแต่ยังไงก็ต้องกอไมล์มาอยู่แล้ว นะครับรถเคยผ่าเครื่องมาแล้วรอบนึง นะครับน่าจะเกิดจากก้านสูบมีปัญหาแล้วผ่ามานะครับแล้วก็ประกอบมา ล้างไม่สะอาดนะครับแล้วก็ ล้างเครื่องน่าจะเป็นใช้เป็นวิธีการล้างแบบเอาลมเป่าแล้วก็ผ้า เช็ดชิ้นงานมานะครับแล้วเศษเศษผ้าเศษผงขี้ได้อะ มันไปกวนอยู่ในน้ำมันเครื่องมันไปผสมกับในน้ำมันเครื่องนะครับแล้วมันไปอยู่ในก้นอ่าง พอปั๊มน้ำมันเครื่องมันดูดปุ๊บ ดูดขึ้นมาแล้วเศษผ้าพวกนั้นอ่ะมันมาอยู่ตรงตะแกรงกรองน้ำมันเครื่อง ตะแกรงกรองน้ำมันเครื่องมันอุดตันนะครับ แล้วก็ เครื่องพังเสียหายยับเยินนะครับ ปอกพังไอ้ลูกลูกเป็นรอยนะครับนี่คันนี้ผมซ่อมเครื่องเสร็จแล้ว นะครับผมผ่าเรียบร้อยแล้วเนี่ยเตรียมเอาเครื่องเอาเครื่องขึ้นแล้วเหลือเหลือแต่ใส่เก็บงานแล้วก็สตาร์ทเครื่องนะครับ นี่ ทำแบบเนียนๆไม่ค่อยให้เห็นคราบกาวสักเท่าไหร่แทบจะไม่มีเลยมีก็มีนิดๆหน่อยๆกาวที่ผมใช้ก็เป็นกาวบอลนะครับเดี๋ยวพาไปดูว่ามันเป็นยังไงบ้าง นี่ ยังไม่ได้ล็อกน็อตแน่นนะเนี่ย เดี๋ยวมาดูว่าเนี่ย รถคันนี้ผ่าเครื่องสองรอบนะครับรอบแรกน่าจะเป็นรถพ่อค้า พ่อค้าผ่ามานะครับพ่อค้าผ่ามาแล้วละเอียดไม่พอนะครับ ผ่าใส่ก้านเทียมมาแล้วก็คว้านลูกสูบมาใหม่ของยี่ห้ออาร์ต นะครับล้างไม่สะอาด นะครับ save ค่าน้ำมันล้างเครื่อง save อะไรเยอะแยะไปหมด นะครับสุดท้ายลูกค้าซื้อมาใช้ได้ไม่นานครับ นี่ <laughs> เห็นไหมเนี่ย นี่ครับ ตะแกรงกรองน้ำมันเครื่องอุดตันนะครับ ปั๊มน้ำมันเครื่องดูดน้ำมันเครื่องไม่ได้นะครับ ลูกสูบติดข้างทางนะครับลูกค้าซื้อมาได้สิบห้าวันนะครับ ส่วนมากมันจะติดจากข้างบนก่อน นะครับนี่ลูกติดลูกครึ่งค้อนมาใหม่นี่ยังใสๆอยู่เลยเนี่ย นะครับ แล้วก็เปลี่ยนแผ่นคลัตช์ไปสี่แผ่นนะครับ แล้วก็สปริงคลัตช์ โอลิงซีลยางหมวกวาล์วฐานคลัตช์นะครับ แล้วก็นี่ยางกิ้ง เฟืองเกียร์สองตัวเล็กก็เริ่มเป็นตามดแล้ว เริ่มเล็กๆน้อยๆแล้วก็เปลี่ยนออกนะครับ ส่วนเกียร์สี่ก็เริ่มเป็นจุดด่างดำแล้ว นี่เห็นไหมเป็นเป็นจุดเป็นจุดแล้วเนี่ย นี่ก็เลยต้องเปลี่ยนออกข้อเหวี่ยง คันนี้ข้อเหวี่ยงข้างซ้ายคดมา ข้อเหวี่ยงข้างซ้ายเอ้ยข้างซ้ายแหละตั้งไม่นิ่งนะครับ อัดก้านเทียมมานะครับ นี่ รถคันนี้ยังไม่ผ่านสเตอร์ยังเป็นสเตอร์เดิมโรงงานอยู่เลยนะเนี่ย นี่เห็นไหมโซ่สเตอร์เดิมๆโรงงานเลย นะครับรถใช้งานน้อยนะครับน่าจะอยู่มา rate สองหมื่นสามหมื่นนี่แหละ สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ รถที่ผมทำ คันนู้นก็ใช่คันสีส้มก็ใช่ นะครับ ส่วนมากจะมีแต่รถ ที่ใช้งานแบบโหดๆเลย นะครับ สำหรับมือใหม่ก็ปวดหัวอยู่นะ บางทีงานมีปัญหาแล้วเอาตัวไม่รอด ก็มาถามมาหา บางที เราก็อยากจะช่วยนะแต่บางทีมันต้อง ช่วยช่วยได้แต่มันต้องวิเคราะห์จากหน้างานทำจากหน้างาน บางทีก็ดูให้แล้วว่ามันเป็น มันขึ้นรหัสยี่สิบเอ็ด แล้วก็รหัส หนึ่งสองแล้วก็รหัสเจ็ดนะครับ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบตัวเก่า ลบโค้ดให้ไปแล้ว อ่ะถอดครับ ตำรับตำรานะครับ ตำราวิชาบางวิชาเราก็สามารถบอกได้ สอนกันได้ สั่งกันได้ครับ แต่ เราต้องดูว่าคนคนนั้นน่ะมีความจริงใจกับเราหรือเปล่า ด้วยนะครับ ถ้าเขาไม่มีความจริงใจกับเรา นะครับครั้งแรกเราปล่อยได้ครั้งต่อไป ผมไม่ปล่อยให้ครับ กว่าผมจะหาเจอกว่าวิชาผมจะแก่กล้าผม ฝึกฝนมาหลายปีได้ บางสิ่งบางอย่างขอกันง่ายๆไม่ได้ ผมรู้ บางทีวิชาบางวิชาผมปล่อยไปบางคนเขาก็ขอบอกขอบใจ ซื้อน้ำซื้อของมาฝาก สำหรับคนที่เขาแก้ปัญหาสำเร็จนะครับ การเป็นช่าง อาชีพเดียวกันผมจะไม่แซะใครโดยเด็ดขาดถ้าไม่จำเป็นถ้าไม่มาเริ่มผมก่อนต่างคนต่างอยู่ ให้เกียรติซึ่งกันและกันวิชาใครวิชามันนะ วิชาผมผมก็หวงแต่ผมไม่ปล่อยหมดหรอก เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เวฟร้อยยี่สิบห้า แอล อี ดี คันนี้คลัตช์มันลื่นนะครับ อันนี้คือหย่อนคลัตช์ลงสุดๆแล้วนะ คลัตช์นี้ปล่อยตั้งหย่อนไว้แล้วเนี่ยเจ้าของรถเขาน่าจะตั้งหย่อนไว้แล้วเนี่ย ให้ตัวได้เยอะนะเนี่ย หย่อนมากนะครับ ออกตัวนี่กระเด้าดึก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 เหมือน เหมือนเหมือนไอ้นี่เลยครับ เหมือนอะไรนะ เหมือนยางกันกระชากแตกเลย มีคนถามผมนะครับว่าผมรับสอนไหม ผมไม่ได้รับสอนนะครับ ไม่ได้รับสอนเด้อ ผมถือว่าผมสอนพี่ๆเพื่อนๆผ่านออนไลน์ไปแล้ว เนี่ยใสโป๊ะเลยครับ <laughs> รถหมื่นกว่าโล นะครับรถกอมงกอไม้มาหรือเปล่าเราไม่รู้ หรืออาจจะไม้แท้เราก็ไม่รู้นะครับบางที รถรุ่นนี้มันออกมาอยู่ในช่วงโควิดนะ นะครับบางทีพ่อค้าเขาไปได้รถรุ่นรถคันนี้มาเขามาวางขายก็มีเพราะว่าช่วงโควิดเศรษฐกิจมันฝืดเคืองเนี่ย ไปต่อไม่ได้ก็หลุดกันเยอะนะรถ ชุดคลัตช์ออโต้น่าจะไม่ต้องยุ่งกับเขาเลย สิ่งที่ต้องยุ่งคือชุดคลัตช์แผ่นครับ ชามคลัตช์ก็ยังถือว่าไม่หลวมเลยรถหมื่นโล ใสกิ้งเลยเครื่อง ครับสภาพนางฟ้าจริงครับ แต่รุ่นนี้เขามีปัญหาเรื่องคลัตช์อยู่แล้ว ครับ เรื่องวิชานะครับอย่ามาด่ามาว่าผมนะครับ เดี๋ยวจะมีคนมาบอกว่าผมอีกว่า ถ้ามึงหวงวิชามึงจะมาทำคลิปทำไม นะครับสิ่งที่ผมปล่อยผมก็ปล่อยสิ่งที่ผมสงวนไว้ก็สงวนครับ แค่นั้นเองเด้อ ปะเกียนต้องซื้อใหม่อีก คลัตช์ไม่ยุ่งเลย ลูกยงลูกยางน่าจะเปลี่ยนแต่ลูกยางคลัตช์แล้วก็คลัตช์แผ่น ครับ ลูกค้าร้องขอมาว่า อยากได้แผ่นสปาร์คครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกข้อดีข้อเสียของแผ่นสปาร์ค ในวิดีโอนี้ด้วย มีรถสปาร์คร้อยสามห้าหรือซ่อมพัง เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องส่งกลับระยอง เอ้ยชลบุรี ส่งกลับปลวกแดงระยองพรุ่งนี้นะครับ ไม่รู้จะเสร็จทันหรือเปล่าไม่รู้ แซะเอาปะเกียนออก เปิดแหวนพับออกก่อนนะครับ นี่ครับ ผมไปอบรม Honda มานะครับ Honda เนี่ยเขาบอกว่าถ้าอยากให้รถใช้งานทนๆนะครับให้เปิดตัวนี้ออกมาล้างครับ เนี่ยครับ เปิดฝาครอบคลัตช์ออกมาแล้วก็ถอดคลัตช์ออกมา มาล้างเศษขี้คลัตช์ตรงนี้ออกครับ แล้วถ้าวันใดวันหนึ่งมันหลุดออกไปนะครับ จากตำแหน่งเนี้ย เข้าไปในรูนี้ใช่ไหม เนี่ยเข้าไปในรูนี้รูนี้มันก็จะเป็นรูลำเลียงน้ำมันเข้าไปหา เลี้ยงก้านสูบนะครับ เอาไป <laughs> เอาเศษเศษโลหะที่มันสึกพวกเนี้ย ไป ไปกวนไปหมุนผ่านนะครับปั๊มมันจะดันน้ำมันไปไปกวนไปหมุนผ่าน ก้านสูบ ผ่านลูกปืนผ่านอะไรต่างๆนะครับมันก็จะทำให้อายุงานรถเราสั้นลง ก็เป็นไปได้นะครับอีกอย่างหนึ่ง ชิ้นส่วนมันมีปัญหาคุณภาพมันไม่ดีก็จริงแต่บางทีเราก็ เนี่ยเขาถึงได้บอกว่าให้ถอดตัวนี้มาล้างทุกสามหมื่นโล นะครับ ถามสี่หมื่นโลถอดล้างได้แล้วเนี่ยอย่างคันเนี่ยเลขไม่หมื่นกว่าโล นะครับแต่ไม่รู้ว่าไม่กอหรือไม่กอนะครับเนี่ยพอหมื่นกว่าโลเราผมก็แซะให้เห็นแล้วแล้วว่ามันมีเยอะอยู่ นะครับ ใช้ลูกบล็อกเขี้ยวเบอร์ยี่สิบนะครับยิงออกยี่สิบสองยิงออก ลูกบล็อกเขี้ยวเบอร์ยี่สิบสองนะครับยี่สิบสองมิล นะครับบล็อกไฟฟ้าก็ได้ บล็อกลมก็ได้นะครับแต่ ถ้าไม่มีบล็อกไฟฟ้าล่ะพี่ถ้าผมมีลูกบล็อกเขี้ยวอย่างเดียว ได้ไหมได้ครับแต่คุณต้องหาวิธีไขให้ได้หาอะไรมาจับมันก็ไม่ได้ ต้องสกัดแล้วล่ะครับ ถ้าไม่มีลูกบล็อกไม่มีอะไรเลยก็ถ้าอยากจะทำด้วยตัวเองมันก็จำเป็นต้องสกัด นะครับแต่ทุกวันนี้พวกบล็อกไร้สายบล็อกลมไฟฟ้าก็มี บล็อกลมไฟฟ้าแบบมีปลั๊กมีสายก็มีบล็อกลมไฟฟ้าแบบไร้สายก็มี แบบเป็นแบตเตอรี่ที่อยู่ตูดก็มี นะครับแต่ผมไม่ได้ออกพื้นที่ ผมใช้บล็อกลมมีบล็อก บล็อกลมดีกว่า บล็อกลมผ่านถังนะครับ เดี๋ยวมาดูตะแกรงกรองน้ำมันเครื่องอะ รถเลขไมล์หมื่นกว่าโลเป็นยังไง นี่ครับ นี่ก็มีเศษเล็กๆน้อยๆนะ นี่อย่างคันนั้นมันตันแบบดูไม่ได้เลยดิ เวลาเราขูดประเก็น อะไรก็แล้วแต่อย่าใช้ผ้าเช็ดโดยเด็ดขาด ต้องใช้น้ำมันล้างให้ดี เวลาใส่เอาฝั่งที่มีตัวเลขนะครับ นี่มันจะเขียนว่า เอฟ เอ เอฟ เอ เก้าสามสิบเก้านะครับขึ้นข้างบน ขึ้นข้างบนแล้วก็ใส่เข้าไป ดังนี้ ถอดดูที่ว่า เป็นจังได เค เจ็ดสาม คันนี้ยังไม่ต้องน่าจะไม่ต้องเจาะหมุดแปลงหมุดเหมือนคันนั้น คันนั้นแปลงแปลงเป็นหกหมุดเรียบร้อยแล้ว ไม่ไม่ได้ประกอบให้ดูนะครับผมต้องเร่งงาน เพราะว่าอาทิตย์หน้าผมจะกลับต่างจังหวัดไปเยี่ยมแม่นะครับวันนี้ก็วันเสาร์ละ เที่ยวหาแม่สักหน่อย กลับไปดูไร่ดูนา ตัดหญ้าคันนา ช่วยพ่อ นี่เห็นไหม มันมีสี่หมุดนะครับ นี่ผมจะเจาะเพิ่มตรงนี้อีกสองตัวให้มันเป็นหกหมุดแล้วก็ใส่ลูกยางครบหกตัว นี่ครับเริ่มรวมแล้ว เดี๋ยวผมจะกดหมุดซ้ำครับ คันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมาก น่าจะมีเปลี่ยนแค่ประเก็น กับแผ่นคลัตช์ นะครับ เนี่ยเห็นไหมเนี่ย ถ้าปล่อยให้มันลื่นนานๆนะครับตัวนี้จะเสียนะครับ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันเริ่มจะเป็นเส้นแล้วเนี่ย นะครับเริ่มจะเป็นเส้นแล้วเพราะอะไรเพราะมันจับไม่แน่นครับ จับไม่แน่นน่าจะเกิดจากสปริงคลัตช์เสื่อมสภาพหรือ โดนความร้อนแล้ว ทนความร้อนไม่ได้ครับ ดูว่ามันมีแผ่นไหนไหมไหม มีอยู่แผ่นหนึ่งครับ แผ่นนี้แผ่นที่สองครับ แผ่นที่สองดำไหมผิดปกติ แผ่นที่หนึ่งสียังดูดีอยู่ นะครับ แต่แผ่นที่สองเนี่ยดำไหมเริ่มจะดำเริ่มจะไหม้แล้ว แผ่นเหล็กก็ไม่เปลี่ยนครับคันนี้ไม่เปลี่ยนอะไรมาก เดี๋ยวจะไปเอาแผ่นสปาร์กมาเทียบให้ดูเด้อ เดี๋ยวผมถอดดูลูกยางคลัตช์ก่อน ซื้อมาเปลี่ยนใหม่ด้วย กับประเก็น รถคันนี้ขับแก๊ปโบนะครับ แก๊ปวิน แล้วก็ลูกยางนี้สองตัว สามตัวนี่มันมีสามตัว ว่าไปเรื่อย ตัวนี้ก็ยังไม่เปลี่ยนนะครับ ดีที่มันยังลูกค้ายังไหวตัวทันนะครับ ถ้าลูกค้าไหวตัวไม่ทันก็ ฝืนใช้ก็พังหมดครับนี่ กะโหลกคลัตช์รถหมื่นกว่าโลนะครับน่าจะสองหมื่นขึ้นแล้วแหละรถคันนี้สองสามหมื่น นะครับเพราะว่ามันน่าจะถูกกอใหม่มาถ้าเจอพ่อค้ามีจรรยาบรรณก็ดีถ้าพ่อค้าไม่มีจรรยาบรรณก็ตามนั้นครับ ว่าจะปีก้นข้างเขาได้ปะ อ๋อ คุยแล้วก็ติดข้างเขาอยู่เลย สั่งมาเมื่อวานสั่งมาใส่คันนู้นแหละสั่งมาใส่ แอล อี ดี คันเมื่อกี้ นี่สั่งมาใส่คันนี้นะครับ สั่งมาหกตัวไม่ได้คิดเงินกับเขาหกตัวนะครับคิดตามกับเขาแค่สามตัวนะครับอีกสามตัวก็แบ่งมาใส่คันนี้แหละ ตอนแรกผมเข้าใจว่ารถคันนี้เป็นปีสองพันยี่สิบสาม นะครับ ดูนะครับ ผมคลิปนี้อย่ามาด่ามาว่าผมนะ ผมจะมาเทียบว่า สำหรับสาวกแผ่นคลัตช์สปาร์คนะครับ เนี่ยเห็นไหม นี่ตรงนี้มันจะตรงนี้มันจะเตี้ย ของเวฟ ของเวฟมันจะสูง นะครับ ของเวฟมันจะสูง เทียบกันแล้วของเวฟสูงกว่ากันประมาณมิลหนึ่ง เนี่ยเห็นไหมเกือบมิลเลยนะ นะครับเวลาเราใส่เข้าไปนะครับเวลาเราใส่เข้าไป เนี่ย เนี่ยมันจะทำให้ตัวเนี้ย เนี่ยมันจะทำให้เสื้อคลัตช์เนี่ยยุบเร็วสึกไวนะครับ แต่ เรื่องการจับ จับแน่นกระชับแน่น นะครับ ดีร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่มีข้อเสียอยู่ตามที่ผมบอกแหละคือมัน มันจะทำให้เสื้อคลัตช์เราสึกไว ก่อนวัยอันควรนะครับ นี่รูในนะครับรูใน รูใน เก้าสิบสองจุด เก้าสิบสองจุดสี่นะครับ เก้าสิบสองจุดสี่ นะครับ โต โตโต เมื่อกี้รูในนะครับ ร้อยร้อยกับอีก สี่จุด ร้อยกับอีกสี่จุด ไม่ใช่เดี๋ยวร้อยเดี๋ยวไม่ใช่ร้อยร้อย ร้อย ร้อยห้าครับโตร้อยห้าจุดสี่นะครับ โตร้อยห้าจุดสี่ นะครับของ Spark อ่า แล้วก็ตรงนี้ ดูตรงนี้ ตรงนี้อยู่ที่ สิบสองมิล นะครับอ่าแล้วมาดูของเวฟ บ้าง ดูของเวฟบ้างนี้ เวฟ เวฟอยู่ที่สิบสองมิล สิบสองเป๊ะนะครับสิบสองเป๊ะ เวฟร้อยยี่สิบห้า แอล อี ดี สิบสองเป๊ะ เดี๋ยวดู Spark มัน ตัวนี้มันสิบสองจุดสี่ ไม่ใช่สิบสองจุดสี่ สิบสองจุดหนึ่งนะครับ Spark สูงกว่า นิดๆ นะครับ นี่แต่แต่เวฟร้อยยี่สิบห้ามันมีไอ้นี่ ร้อยยี่สิบห้า แอล อี ดี เนี่ยมันจะมี สามแผ่นที่สูงกว่า สามแผ่นที่สูงกว่าทั้งหมดมันก็จะมีอยู่ประมาณ สี่แผ่น แล้วมันก็จะคอยซับแรงกระแทก แรงกระชากนะครับ นี่ครับตามพวกนี้ แล้วมันจะทำให้พวกนี้สึกสึกช้าหน่อยนึง นะครับ ว่า ไม่ว่างเลยต้องรอนานหน่อยนะ เองจะไปทำงานเหรอ สิบสองจุดสามนะครับถ้าเป็นของเวฟร้อยยี่สิบห้าเก่าตรงรุ่นเนี่ยสิบสองจุดสามตัวเนี้ย ความโตมันเท่ากันหมดแต่ว่า มีตุกติกนิดๆหน่อยๆนะ โตอยู่ที่เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบเอ็ดนะครับ เวฟร้อยยี่สิบห้าเก่า กับ Spark อันนี้ Spark มีความโตอยู่ที่เก้าสิบ เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ดจุดแปด เก้าสิบเอ็ดจุดแปด นะครับร้อยยี่สิบห้า ไอ แอล อี ดี ร้อยที่ร้อยยี่สิบห้า ไอ แอล อี ดี โตอยู่เก้าสิบ รูในอยู่ที่เก้าสิบจุด จุดห้า นะครับ แต่ละรุ่นแต่ละค่ายจะแตกต่างกัน นะครับ แล้วแต่มุมมองแล้วแต่ความชอบส่วนตัวของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็มาเรียบเรียงมาเทียบแผ่นคลัตช์ให้ดูเฉยแต่จริงๆมาใส่กันได้ นะครับนี่เดี๋ยวร้อยยี่สิบห้าเก่ามาเทียบกับสปาร์ค นี่ตรงนี้มันจะเหลื่อมกันนิดนึงล้ำกันนิดนึงเหลื่อมกันนิดนึงนี่ ต่างกันนิดๆหน่อยๆ นะครับ แต่ผมว่าความหนาเนี่ย อันนี้แผ่นคลัตช์ที่สึกแล้วนะ ความหนาเนี่ยสู้ผมว่าเวฟร้อยยี่สิบห้าเก่าหนากว่าเยอะเลยนะ สองจุด สองจุดหกนะครับ สปาร์ค สปาร์คสองจุด สองจุดห้า แอล อี ดี แอล อี ดี ก็สองจุดหก ครับ เรียบร้อย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ นี่ครับ หลังจากที่เราได้ล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ ล้างประมาณนี้นะครับ ผ้าคลัตช์สามก้อนผมไม่เปลี่ยนนะครับ ชามก็ยังไม่เปลี่ยนนะครับมันยังใช้ได้อยู่มันใช้ได้แสนกว่าโล ผ้าคลัตช์กับชามคลัตช์นะครับสิ่งที่ผมใส่ให้ใหม่ก็คือ มีลูกยางคลัตช์สามก้อนสามตัวครับ แล้วก็สปริงคลัตช์แต่ง ซี อาร์ จี สามตัว นะครับแล้วก็ เบิกสปริงกดคลัตช์เดิมมาใส่อีกสามตัว นะครับแล้วก็ แผ่นสปาร์คนะครับ เรียกร้องมาก็จัดให้นะครับ ตอนแรกผมเข้าใจว่ารถคันนี้ เป็นรถเวฟร้อยยี่สิบห้าปีสองพันยี่สิบสามผมบอกลูกค้าว่า มันใส่ไม่ได้นะครับ สรุปไปไปมารถคันนี้เป็นรถปี สิบแปดถึงปียี่สิบนะครับ ใช้ได้ครับ นี่หมุด นะครับหมุดผมก็กดลงให้ลึกกว่าเดิมนิดนึง กดลงไปอีกประมาณสองมิลนะครับกดซ้ำไว้ประมาณสองตันสองตันครึ่งนะครับ มันก็จะขยับน้อยลงหน่อย นะครับของเก่ามันก็เริ่มรวมแล้วทำไมผมถึงไม่อยากเจาะไม่อยากย้ำนะครับเพราะว่า ผมกดแค่หมุดอย่างเดียวเพราะว่าลูกยางเดิมมาจากโรงงานเนี่ย มันทนความร้อนได้ดีกว่า ลูกยางที่เราซื้อมาใส่ใหม่นะครับ ประมาณนี้แหละมีเหตุผลที่ชี้แจงมีอยู่แค่นี้เอง นะครับนี่พวกหกขาหกรูสปริงกดคลัตช์ผมก็ไม่ได้เปลี่ยนแล้วก็มีปะเก็น กับน้ำมันเครื่องนะครับ ประมาณนี้สิ่งที่ผมทำให้ก็ประมาณนี้แหละ ค่าใช้จ่ายนะครับไม่บอกนะครับ ให้ผมตกลงกันกับลูกค้าเองนะครับ ค่อยคุยกันหลังไมค์นะครับมันจะไปถ้าผมบอกไปว่าอันนี้แผ่นละเท่าไหร่อันนู้นแผ่นละเท่าไหร่ เดี๋ยวมันจะไปตัดราคาเพื่อนร่วมอาชีพเขานะครับมันจะไปกระทบกับเพื่อนร่วมอาชีพนะครับถ้าผมทำแพงกว่าชาวบ้านไม่เป็นไรแต่ถ้าผมทำถูกผมโดนด่า ผมมันจะกลายเป็นว่าผมไปตัดราคาเพื่อนๆพี่ๆร่วมอาชีพเขานะครับ ก็เอาเป็นว่าให้ผมตกลงกับลูกค้าสองคนก็พอ นะครับก็มีประมาณนี้แหละ แอล อี ดี คันนี้นะครับก็มีเปลี่ยนให้อยู่ หนึ่งรายการสองรายการสาม สามรายการสี่แผ่นคลัตช์ห้าประเก็นหกน้ำมันเครื่อง แค่นี้ครับเพราะว่าเลขไมล์มันยังน้อยอยู่มันไม่ได้เปลี่ยนเยอะนะครับสาเหตุมันเกิดจากแผ่นคลัตช์มันลื่นนะครับ คลัตช์ลื่นนะครับ นี่ ของเก่ามันจับไม่แน่นนะครับเกิดจากสปริงกดคลัตช์ตัวเก่ามันทนความร้อนไม่ได้คลัตช์ คลัตช์มันลื่นคลัตช์มันนู่นนี่นั่นครับ เรียบร้อยครับประมาณนี้สวัสดีครับ